สวัสดีครับมาดูวิธีลงแป้งบนกระดานนะครับ นี่ครับ แป้งแช่ตู้เย็นนะครับถ้าแป้งไม่แช่ตู้เย็นก็ลงได้เลยนะครับ ดูวิธีลงนะครับ เทคนิคเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ วิธีลงแป้งนะครับบนกระดานนะครับ เราก็ใส่แป้งบางๆหน่อยนะครับ แล้วก็ แป้งแช่ตู้เย็นนะครับ ถ้าแป้งไม่แช่ตู้เย็นก็ลงได้เลยนะครับ ถ้าแป้งไม่แช่ตู้เย็นก็จะพักแป้งบนกระดานก็ประมาณ ยี่สิบนาทีนะครับ ถึงสามสิบนาทีนะครับถ้าเราอยากทอดเร็วนะครับให้ปูบางๆนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเราอยากทอดเร็วนะครับ ก็ต้องปูบางๆนะครับ เราปูบางๆนะครับถ้าอยากทอดเร็วนะครับ เราจะใช้ไม้กิ้งอย่างนี้ก็ได้นะครับ การปูนะครับ เราจะใช้ไม้กิ้งอย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเราอยากทอดเร็วนะครับเราก็ ปูบางๆนะครับ นะครับ เทคนิคเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่นะครับ ให้เรา บางๆนะครับถ้าเกิดว่าเราอยาก อยากทอดเร็วนะครับ ก็ประมาณสัก ไม่เกินยี่สิบนาทีก็ทอดได้นะครับถ้าเกิดว่า แป้งไม่เข้าตู้เย็นนะครับ แต่ถ้าแป้งเข้าตู้เย็นนะครับก็จะนานหน่อยนะครับแล้วก็จะปูบางๆนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ใช้ถุงนะครับ ถุงคลุมนะครับ ถ้าเกิดว่ามีอากาศลมหรือร้อนมากนะครับก็ใช้ผ้าหนาๆคลุมนะครับถ้าเกิดมีลมมีฝน มีแดดมีร้อนนะครับก็ผ้าคลุมหนาๆนะครับไม่ให้โดนอากาศโดนลมโดนแดดนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว มาดูตอนขั้นตอนทอดต่อไปนะครับ